เคยเป็นกันไหม เวลาจะซื้อหูฟังบลูทูธสักคู่ทีไร ยิ่งหาข้อมูลก็ยิ่งงง ยี่ห้อก็มีเต็มไปหมด ทั้งเสียงดี แบตอึด กันน้ำได้ บางรุ่นราคาหลักร้อย บางรุ่นราคาหลักพัน แล้วแบบไหนถึงจะคุ้มที่สุดสำหรับเรา วันนี้เราจะพาไปดูว่า หูฟังบลูทูธยี่ห้อไหนดี ที่ทั้งเสียงดี ใช้งานได้ครบ และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณจริงๆ แต่อย่าเพิ่งรีบซื้อกันล่ะ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับแรก หูฟังบลูทูธ Baseus รุ่น bowiewm zero one เป็นหูฟังไร้สายที่มีดีไซน์กระทัดรัด มาพร้อมเสียงคมชัดและเชื่อมต่อเสถียร เหมาะสำหรับการใช้งานทุกวัน ทั้งฟังเพลง รับสาย หรือดูหนัง ตัวหูฟังมีน้ำหนักที่เบา ใส่สบาย และแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้นาน พร้อมเคสชาร์จที่พกพาได้อย่างสะดวกมากๆ หูฟังรุ่นนี้เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว ผ่านบลูทูธ ห้าจุดสาม แบบ truewireless ให้เสียงที่คมชัดไร้ดีเลย พร้อมแบตเตอรี่ของหูฟังขนาด สี่สิบ มิลลิแอมป์และของเคสชาร์จ สามร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน มีดีไซน์กระทัดรัด น้ำหนักเบา ใส่สบาย ไม่หลุดง่าย เหมาะกับการใช้งานระยะยาว และยังรองรับระบบสัมผัส สามารถสั่งงานได้ง่ายๆ ทั้งการเล่นเพลง รับสาย หรือปิดเสียงก็ทำได้สะดวกสบาย นอกจากนี้เคสชาร์จก็ยังพกพาง่าย มีไฟแสดงสถานะการชาร์จ และบอกระดับแบตเตอรี่ในตัวให้เห็นชัดเจนอีกด้วยนะคะ อันดับที่สอง หูฟังบลูทูธหัวเว่ยรุ่น FreeBuds เอส อี สาม หูฟังไร้สายที่ออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การฟังเพลงที่คมชัดและสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการใช้งานทุกวันด้วย ดีไซน์น้ำหนักเบา เชื่อมต่อเสถียร ผ่านบลูทูธ ห้าจุดสี่ พร้อมระบบตัดเสียงรบกวนที่ช่วยให้สนทนาได้ชัด แม้อยู่ในที่มีเสียงดังก็ตาม พร้อมรองรับการใช้งานยาวนานด้วย แบตเตอรี่ที่อึดทนได้เกินคาด หูฟังรุ่นนี้เชื่อมต่อเสถียรด้วยเทคโนโลยีบลูทูธ ห้าจุดสี่ ให้เสียงไม่สะดุดและตอบสนองได้รวดเร็ว มีระบบเสียงคุณภาพสูง รองรับฟอร์แมตเสียง เอส บี ซี และ เอ เอ ซี ให้รายละเอียดของเสียงชัดทุกย่าน หูฟังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง เก้า ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มาพร้อมไมโครโฟนในตัว รองรับการตัดเสียงรบกวนขณะโทร ช่วยให้เสียงสนทนาชัดเจนทุกสถานการณ์ และมีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี ห้าสี่ สำหรับหูฟังสามารถกันเหงื่อและละอองน้ำได้ เหมาะกับการใช้งานระหว่างออกกำลังกายหรือการเดินทางมากๆเลยค่ะ อันดับที่สาม หูฟังบลูทูธ Apple รุ่น AirPods โฟร์ หูฟังไร้สายที่ยกระดับประสบการณ์การฟังให้เหนือกว่าเดิม ทั้งดีไซน์ที่กระชับและใส่สบาย เสียงเชิงมิติพื้นที่ที่โอบล้อมรอบตัว และการทำงานอัจฉริยะที่ตอบสนองกับ Siri ได้อย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะกับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย พร้อมคุณภาพเสียงที่ดี และมีความพรีเมียมในทุกๆวัน หูฟังรุ่นนี้มีดีไซน์ใหม่ที่ใส่ได้กระชับพอดี ใส่สบายตลอดวัน ใช้วัสดุที่ผ่านการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มาพร้อมเสียงเชิงมิติพื้นที่ ช่วยสร้างมิติการฟังสมจริง ให้เสียงโอบล้อมรอบตัวผู้ฟังได้ดีมากขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri ใช้งานง่ายเพียงพูด โดยไม่ต้องแตะอุปกรณ์ใดๆ แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน ฟังเพลงต่อเนื่องได้หลายชั่วโมง และรองรับการชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C พร้อมการกันฝุ่น กันเหงื่อและกันน้ำที่ระดับ ไอ พี ห้าสี่ จึงเหมาะกับการใช้งานระหว่างวัน หรือการออกกำลังกายเบาๆอีกด้วยนะคะ อันดับที่ สี่ หูฟังบลูทูธ SoundPEATS รุ่น ที สาม Pro หูฟังไร้สายระดับพรีเมียม ที่ให้เสียงทรงพลังและเชื่อมต่อเสถียรด้วยบลูทูธ ห้าจุดสี่ พร้อมฟังก์ชันตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancellation และไมค์คู่ อี เอ็น ซี ที่ช่วยให้เสียงสนทนาชัดทุกสถานการณ์มาพร้อมโหมดเกม โหมดภาพยนตร์ และฟังก์ชันเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์ในตัวเดียว หูฟังรุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยีบลูทูธ ห้าจุดสี่ เชื่อมต่อได้รวดเร็ว เสถียร ไม่ดีเลย และรองรับโคเด็กคุณภาพสูงอย่าง เอ เอ ซี และ เอส บี ซี มีระบบตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี ระดับ สามสิบห้า เดซิเบล พร้อมไมโครโฟนคู่ อี เอ็น ซี ช่วยลดเสียงรอบข้างขณะโทรได้อย่างชัดเจน และยังรองรับโหมด Transparency เปิดรับเสียงรอบข้างได้โดยไม่ต้องถอดหูฟัง เหมาะกับการใช้งานระหว่างเดินทาง มีฟังก์ชัน Multipoint เชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน และโหมดเกมที่ลดความหน่วงเพียง แปดสิบ มิลลิวินาที ส่วนแบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องสูงสุดได้ เจ็ด ชั่วโมง รวมเคสชาร์จใช้งานได้ถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง พร้อมมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ทำให้ใช้งานได้ทุกวันแบบสบายๆกันไปเลยค่ะ อันดับที่ ห้า หูฟังบลูทูธ iSuper รุ่น Sound Pro Air หูฟังไร้สายคุณภาพสูงที่ผสมผสานเทคโนโลยี เสียงอัจฉริยะกับดีไซน์สวมใส่สบาย ออกแบบและปรับจูนเสียง โดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เหมาะกับสไตล์คนไทย โดยเฉพาะมอบเสียงเบสแน่น เสียงกลางคมชัด พร้อมระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Adaptive เอ เอ็น ซี ที่ช่วยให้คุณดื่มด่ำกับเสียงเพลงได้เต็มอารมณ์ในทุกสถานที่ หูฟังรุ่นนี้ปรับจูนเสียงโดยผู้เชี่ยวชาญให้โทนเสียงครบทุกย่านด้วย Dynamic Driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร ให้เบสแน่น เสียงกลางชัดใส และเก็บรายละเอียดเสียงครบถ้วน มีระบบตัดเสียงรบกวน Adaptive เอ เอ็น ซี สามารถปรับระดับการลดเสียงอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ช่วยให้ฟังเพลงหรือดูคอนเทนต์ได้สมจริงยิ่งขึ้น มาพร้อมไมโครโฟน หก ตัว และเทคโนโลยี อี เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวน เพื่อให้เสียงสนทนาชัดเจนทุกสถานการณ์ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสาม พร้อมโหมดเกม ช่วยลดดีเลย์ได้ต่ำสุดถึง แปดสิบ มิลลิวินาที และมีการเชื่อมต่อแบบ Multipoint ได้ถึง สอง อุปกรณ์ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง รวมเคสชาร์จขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์โดยมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ สี่ กรัมเท่านั้น ทำให้ใส่สบายทุกการฟังเสียง ไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนๆก็ตามค่ะ อันดับที่ หก หูฟังบลูทูธ Soundcore รุ่น เค สองศูนย์ ไอ หูฟังไร้สายคุณภาพสูงที่ออกแบบให้สวมใส่สบาย น้ำหนักเบาเพียง สามจุดสาม กรัมเท่านั้น ให้เสียงคมชัดทุกย่านด้วยไดรเวอร์ขนาดใหญ่ สิบสาม มิลลิเมตร พร้อมเทคโนโลยี Bass Up ช่วยเพิ่มมิติของเสียงเบส มาพร้อมโหมดเกมสำหรับสายเล่นเกม และระบบตัดเสียงรบกวน ด้วย เอ ไอ ที่ช่วยให้สนทนาได้ชัดเจน แม้อยู่ในที่เสียงดัง หูฟังรุ่นนี้แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุดถึง สามสิบหก ชั่วโมง และชาร์จเร็วเพียง สิบ นาที ฟังเพลงต่อได้อีก สอง ชั่วโมงเต็ม มีไดรเวอร์ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร พร้อมเทคโนโลยี Bass Up ที่ช่วยให้เสียงเบสหนักแน่น และรายละเอียดเสียงชัดทุกย่าน มีระบบไมค์คู่ อี เอ็น ซี และ เอ ไอ Noise Cancellation ช่วยแยกเสียงพูดได้อย่างแม่นยำ ทำให้การสนทนาชัดเจนทุกสภาพแวดล้อม พร้อมรองรับการปรับแต่งเสียง อี คิว ได้ถึง ยี่สิบสอง รูปแบบผ่านแอป Soundcore ช่วยให้ปรับโทนเสียงได้ตามสไตล์ที่ต้องการ และนอกจากนี้ยังมีโหมดเกมความหน่วงต่ำ เสียง sync กับภาพอย่างแม่นยำ จึงเหมาะสำหรับการเล่นเกมหรือดูวิดีโอได้อย่างราบรื่นมากๆเลยค่ะ อันดับที่ เจ็ด หูฟังบลูทูธ Aukey รุ่น อี พี เอ็น หก หูฟังไร้สายระดับพรีเมียมจากซีรีส์ N ที่มาพร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนแบบ Hybrid เอ เอ็น ซี และระบบไมโครโฟน หก ตัว ช่วยให้เสียงคมชัดทุกการสนทนา ให้ประสบการณ์เสียงที่เต็มมิติด้วยไดรเวอร์ขนาด สิบ มิลลิเมตร ดีไซน์ใส่สบาย กันน้ำได้เหมาะกับทั้งการทำงาน การเดินทาง และการออกกำลังกาย หูฟังรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Hybrid เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง สามสิบสอง เดซิเบล ช่วยลดเสียงรอบข้างได้ทั้งภายในและภายนอกหูฟัง มีไมโครโฟน หก ตัว พร้อมเทคโนโลยี อี เอ็น ซี ช่วยให้เสียงสนทนาชัดใส แม้อยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดัง ไดรเวอร์ Dynamic ขนาด สิบ มิลลิเมตร ให้เสียงเบสลึก เก็บรายละเอียดเสียงครบทุกย่าน ฟังเพลงได้อย่างเต็มอารมณ์สุดๆ นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง เชื่อมต่อเสถียร รวดเร็ว พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสที่ใช้งานง่าย และแบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องสูงสุดได้นานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง รวมเคสชาร์จ และกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า สามารถใช้งานได้ทุกกิจกรรมในทุกๆวันกันไปเลยค่ะ อันดับที่ แปด หูฟังบลูทูธ Edifier รุ่น ดับเบิลยู สองหกศูนย์ เอ็น ซี หูฟังไร้สายคุณภาพระดับ Hi-Res ที่ออกแบบมาเพื่อให้เสียงคมชัดสมจริง พร้อมรองรับการถอดรหัสเสียงระดับ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ ด้วยเทคโนโลยี แอล ดี เอ ซี ให้รายละเอียดเสียงครบทุกย่าน เหมาะสำหรับการฟังเพลง ดูหนัง หรือสนทนาอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมดีไซน์พรีเมียมและแบตเตอรี่ ใช้งานยาวนานตลอดวัน หูฟังรุ่นนี้รองรับมาตรฐาน Hi-Res Audio Wireless และ แอล ดี เอ ซี ที่ให้เสียงละเอียด คมชัด และไม่สูญเสียคุณภาพของเสียง มีระบบไมโครโฟน หก ตัว พร้อม เอ ไอ ตัดเสียงรบกวน ช่วยให้เสียงสนทนาชัดเจนทุกสภาพแวดล้อม แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานสูงสุด สามสิบสอง ชั่วโมง เมื่อปิด เอ เอ็น ซี พร้อมระบบชาร์จเร็ว สิบห้า นาที ใช้งานต่อได้อีก สอง ชั่วโมง หูฟังดีไซน์พรีเมียม ใช้วัสดุหนังเทียมและโลหะ เพิ่มความทนทาน และให้สัมผัสที่ดูหรูหรา พร้อมการป้องกันฝุ่นและละอองน้ำระดับ ไอ พี ห้าสี่ รองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม โดยเชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน และยังสามารถควบคุมใช้งานได้สะดวกสบายผ่านแอป Edifier Connect อีกด้วยนะคะ อันดับที่ เก้า หูฟังบลูทูธ Tozo รุ่น Aerosound T หูฟังไร้สายคุณภาพสูง ที่มาพร้อมดีไซน์กระทัดรัด สวมใส่สบาย ให้เสียงคมชัดทุกย่าน ด้วยไดรเวอร์ขนาด สิบ มิลลิเมตร รองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสี่ เสถียร และรวดเร็ว พร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวน อี เอ็น ซี และโหมดเกมสำหรับคอเกมโดยเฉพาะ แบตเตอรี่อึดใช้งานได้นาน รวมเคสชาร์จใช้งานได้นานสูงสุดถึง สามสิบห้า ชั่วโมง หูฟังรุ่นนี้เชื่อมต่อเสถียรด้วยบลูทูธ ห้าจุดสี่ รองรับการใช้งานหลากหลายอุปกรณ์อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุด มีไดรเวอร์ dynamic ขนาด สิบ มิลลิเมตร ให้เสียงเบสแน่น เก็บรายละเอียดเสียงชัดทุกย่าน ฟังเพลงได้เต็มอารมณ์ มีระบบไมค์คู่ต่อข้างรวม สี่ ตัว พร้อมเทคโนโลยี อี เอ็น ซี ช่วยลดเสียงรบกวนขณะสนทนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังรองรับโหมดเกม ช่วยลดความหน่วงของเสียง เหมาะกับการเล่นเกมหรือดูวิดีโอแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้แบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องได้นานสูงสุด เจ็ด ชั่วโมง และรวมกับเคสชาร์จได้ถึง สามสิบห้า ชั่วโมง พร้อมมาตรฐานกันน้ำที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ใช้งานกันแบบสบายๆได้ในหลายพื้นที่อีกด้วยนะคะ อันดับที่ สิบ หูฟังบลูทูธ Oppo รุ่น encoair four หูฟังไร้สายที่ผสานเทคโนโลยีเสียงคุณภาพสูงกับดีไซน์หรูบางเบา ให้เสียงคมชัดทุกย่านด้วยไดรเวอร์ขนาดใหญ่ พร้อมระบบตัดเสียงรบกวนที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม เพื่อมอบประสบการณ์การฟังที่สมจริง เหมาะกับทั้งการฟังเพลง สนทนา และการใช้งานในชีวิตประจำวัน หูฟังรุ่นนี้มีระบบตัดเสียงรบกวน Smart Adaptive เอ เอ็น ซี ลดเสียงได้สูงสุด สามสิบสอง เดซิเบล พร้อมโหมด Transparency เปิดรับเสียงรอบข้างได้อย่างเป็นธรรมชาติ มีไดรเวอร์ dynamic ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร ให้เสียงเบสแน่น เก็บรายละเอียดเสียงชัด คมใสในทุกย่าน ความถี่ พร้อมรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสี่ พร้อม Dual Connection และ Google Fast Pair ที่เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว และเสถียรกับทุกอุปกรณ์ ส่วนของแบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง และรวมเคสชาร์จใช้งานได้นานถึง สี่สิบสาม ชั่วโมง พร้อมระบบชาร์จเร็วเพียง สิบ นาที แต่สามารถฟังได้นานถึง สี่ ชั่วโมงกันเลย นอกจากนี้หูฟังยังสามารถกันฝุ่นและน้ำที่ระดับ ไอ พี ห้าห้า พร้อมด้วยดีไซน์น้ำหนักเบาเพียงข้างละ สี่จุดสอง กรัมเท่านั้น ทำให้สวมใส่สบาย เหมาะกับการใช้งานทั้งในร่มและกลางแจ้งมากๆนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อันดับหูฟังบลูทูธที่น่าสนใจในตอนนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเลือกหูฟังที่ถูกใจได้ง่ายขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ